ทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าชายสิทธัตถะที่ไม่ใช่แค่เจ้าชายรูปงาม แต่ยังเป็นยอดนักธนูอีกด้วย ตอนเด็กๆ เนี่ย เจ้าชายสิทธัตถะของเราเก่งกาจเรื่องธนูมากๆ ขนาดที่ว่าไม่มีใครเทียบได้เลย ลองนึกภาพนะครับ สนามประลองยิงธนูสุดอลังการ มีเป้าตั้งเรียงราย เจ้าชายสิทธัตถะทรงยืนสง่า จับคันธนูอย่างมั่นคง ทรงเล็งเป้า แล้วก็ปั้ง ธนูพุ่งแหวกอากาศเข้าเป้าเต็มๆ ทุกครั้ง ไม่มีพลาด เจ้าชายเก่งกาจยิ่งนัก เสียงโห่ร้องดังกระหึ่ม แต่เจ้าชายสิทธัตถะแค่ทรงแย้มพระสรวลเล็กน้อย เหมือนว่าเรื่องแค่นี้มันจิ๊บจิ๊บมากสำหรับพระองค์ วันหนึ่งมีการแข่งขันยิงธนูครั้งใหญ่ ทุกคนต่างตื่นเต้น แต่เจ้าชายสิทธัตถะกลับทรงรู้สึกเบื่อหน่าย พระองค์ตรัสว่า การยิงธนูเก่งมันก็ดีอยู่หรอก แต่มันไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงของชีวิตหรอกนะ ใช่แล้วครับ เจ้าชายสิทธัตถะทรงเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต มองหาความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้น และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่การตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในที่สุด เรื่องราวของเจ้าชายสิทธัตถะสอนให้เรารู้ว่า ความสามารถพิเศษต่างๆ มันก็แค่ส่วนหนึ่งของชีวิต ที่สำคัญกว่าคือการค้นหาเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเราเองต่างหากแหละครับ